ไต่ แมงจีซอนครับ สรุปแล้ว ได้เกือบสองหม้อ สองหม้อต้มเฮานี่ได้สองหม้อต้ม สองหม้อต้มหม้อแกงนำบ้านเฮานั่นล่ะครับ ก็ถือว่าหลายโลเติบเพราะว่าตาชั่งมันบ่อยู่ อ่าถือเบิ่งก็ถือว่าหนักเติบวันต่อไป หนักเติบที่แรก ก็ว่ามันสิได้บ่หลายบัดช่วงดึกมานี่มันมาหลายครับ มาจนไต่ จนไฟสิหมด เบิ่งเทเทเทให้พี่น้องเบิ่ง โอ๊ยความห้ามเอ้ยโอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยเกือบมันเหี่ยลงสา <laughs> มันเฮ็ดผู้เดียวเนาะมันยามมื้อคืน <laughs> หม้อหนึ่งครับหม้อหนึ่งมันใส่หลายบ่ได้คันใส่หลายมันสิไต่ออกอ่าเบิ่งหม้อที่สอง หม้อที่สองเป็นใด สูสีครับสูสีสูสีกับหม้อแรก หม้อที่สอง หม้อต้มหม้อแกงครับถือว่าได้หลายเดะครับ ก็น่าสิเกือบสิบโลได้พู้นล่ะ ถือว่าได้หลายเติบว่าทั่วไป เนี่ย กะละมังก็แตกเดะ เฮ็ดแรงบ่ได้ มันสิแล่นออกทางข้าง เอามาตวงให้พี่น้องเบิ่งซื่อซื่อว่าได้หลายปานใด นี่พู้น อลังการงานสร้าง บุญกฐินบุญผะเหวดบุญข้าวสากบุญปั้นข้าวจี่เอ้ย <laughs> สวัสดีครับ แม่มื้อนี้ มาไต่แมงกะซอน รู้สึกว่า แมงมันสิมาช่วงดึกดึกครับ ไต่ตั้งแต่หัววันแล้วมันก็มาบ่หลายแต่ว่าช่วงดึกนี่รู้สึกว่ามันสิมาหลายครับ มันสิมาหลาย แล่นเต็มถนน ช่วงดึกดึกมาหลายมาหลาย อยู่ในหม้อก็ได้หลายครับ แบบมันบินมาเต็มเลย แล่นสวนไปสวนมาบอก คันเป็นเหตุการณ์แบบนี้ครับ อลังการงานสร้างเลยครับบุญกฐินบุญข้าวสากบุญผะเหวดบุญปั้นข้าวจี่ ไต่อยู่หม้องใดดับแนวอยู่หม้องหั้น พูดถึงว่าดอกว่า <laughs> ไต่อยู่ไสดับแนวอยู่หั้น มันอลังการอีหลี บ่แม่นเว้าโพดเด้อพี่น้อง มันบินเต็มอยู่ มันไต่เต็มอยู่ พูดว่ามันหลายอีหลี ตัวใดที่บินเข้าในกะละมังได้มันก็บินออกครับ บางตัวตกลงไปมันก็บินออกก็มี เฮาสิต้องตักตักมันขึ้นไว้ ต้องตักมันขึ้นไว้คันบ่ตักมันขึ้นไว้มันก็บินออก บินออกก็บินเข้าบินเข้าก็บินออก บินออกก็บินเข้ามันก็เลย <laughs> มันจะต้องตักมันออกมาไว้ก่อน มื้อนี้บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาครับ ว่าสิมาลองไต่เบิ่งซื่อๆแต่ว่ามันก็ มันเข้ามารอบดึก มันมารอบดึกลองไต่เบิ่งซื่อๆมื้ออื่นจั่งสิเตรียมอุปกรณ์มาให้มันพร้อมกว่านี้อ่าต้องเตรียมแนวตักมาอันนี้เดี๋ยวเอามือไปซาวตักเอาเด้ เอ่อเดี๋ยวมือซาวตักเอา กิ้งๆลงมาจั่งซี้ เอามือซาวจั่งซี้ แหน่ อื้อ อื้อ มื้ออื่นต้องเตรียมแนวตักมา แบบนี้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ มันนานแล้ว อื้อ มื้ออื่นนี่สิชวน เด็กเล็กเด็กน้อยมาจับจีซอนนำกัน อ่าแมง กะเมาะกะมอนเพิ่นว่า ภาษาเขมรเพิ่นว่าดอกว่าจำเขาเจ้ามาเว้าซื่อดอกแต่ว่าแต่ว่าถูกหรือว่าผิดดอกว่า <laughs> นี่ล่ะคันเอามือจับมันนานแล้ว ถือว่า คันไต่มื้อนี้มันมาหลายเนาะมื้ออื่นมันสิมาหลายกว่าเก่าอีกเพราะว่า แมงตัวที่มันบินมา มันบินมาบ่ทันฮอดมันก็สิลงมื้ออื่นเปิดมามันก็สิมาฮอดพอดี คิดว่า น่าจะน่าจะได้หลายนะครับ คันได้เตรียมหม้อนี่โหยบักหลายพู้นแหล้ว ปกติจั่งปีกายนี่ไต่ได้เทื่อละเป็นสิบโลครับ ปีกายนี่เอาใส่ถังสีเลยเด้ อื้อ อื้อ เอาปล่อยมันลงใหม่ ถือว่าได้หลายครับได้หลาย กินบ่หมดก็เอาไปฝากขายตลาดเช้าครับ <laughs>